สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าคนเราต้องส่องกระจกเงาเพื่อดูความเรียบร้อยของตัวเองก่อนออกจากบ้านทุกวันใช่ไหมครับ บางคนอาจต้องการให้ตัวเองดูดีในสายตาของคนอื่น หรือบางคนอาจต้องการให้คนอื่นมองเห็นตัวเราตามที่เราต้องการ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองก่อนออกไปพบปะผู้คนนอกบ้านนะครับ และสิ่งที่ดีของกระจกเงาก็คือมันไม่มีความลำเอียง หรือมีอคติ เพราะมันจะสะท้อนภาพตัวเราตามความเป็นจริงใช่ไหมครับ แต่ที่น่าเสียดายนะครับที่เราไม่มีทางที่จะหาซื้อกระจกเงาที่เมื่อส่องแล้ว มันสามารถจะบอกให้เรารับรู้ถึงทัศนคติและนิสัยของเรา หรือสะท้อนให้เรารู้ว่าคนอื่นมองเราด้วยความรู้สึกอย่างไร ซึ่งอันนี้ถ้าเผื่อว่าเราอยากรู้จริง ๆ ก็ต้องคิดด้วยตัวเองครับ สะท้อนดูตัวเองด้วยการสังเกตพฤติกรรมการตอบสนองของคนอื่น หรือหาใครสักคนหนึ่งที่เขาปรารถนาดีและจริงใจกับเรา เช่นคนที่บ้าน หรือหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานก็ได้ครับที่สนิทกัน ให้เขาช่วยสะท้อนบอกเราอย่างตรงไปตรงมาว่า เราเป็นคนยังไง และเราก็ต้องกล้ารับฟังนะครับ และถ้าเผื่อว่าเราทำได้ ผมเชื่อว่าวิธีนี้จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาตัวเราเองอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ